หลังจากที่ผมใช้ตัวของ Windows นะครับมาตลอด 10 ปี 15 ปีที่ผ่านมาของผมเนี่ยแล้วก็มีเหตุอะไรที่ผมเปลี่ยนมาใช้ตัวของ MacBook นะครับแล้วการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างกับตัวของ Windows ไหมแล้วประสบการณ์เป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยคุณก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ตรงคำคอมเมนต์ได้ ตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็นตัวของ MacBook Air รุ่นตัวชิป M1 นะครับจริงๆมันมีตัวของ M2 มาแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ที่ผมซื้อ M1 เนี่ยเอาตามตรงเลยก็คืองบไม่ถึงนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละก็ใช้แค่นี้แล้วก็หลักๆคือผมไม่ได้แบบต้องการฟีเจอร์อะไรใหม่ๆไม่ได้นะครับไม่ได้ต้องการ MagSafe ไม่ได้ต้องการกล้องแบบ Full HD หรือว่าไม่ได้ต้องการชิป M2 นะครับผมต้องการใช้แค่ตัวของ Mac OS ที่เป็นแบบ Apple Silicon แค่นั้นนะครับ ผมก็เลยอ่ะอันนี้เป็นตัวแบบ MacBook Air รุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ใช้ชิป CPU M1 ด้วยอ่ะผมก็อยากลองดูว่า Apple เนี่ยเมื่อก่อนใช้เป็นของ Intel ใช่ไหม Intel ก็คือแบบมันก็ถ้าเป็นตัว Air เนี่ยเราใช้ชิป Intel ด้วยเนี่ยคือมันร้อนแล้วมันก็แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับพอเปลี่ยนมาเป็น M1 ปุ๊บมันไม่มีพัดลมมันเงียบ แล้วก็การทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ตัวของ performance มาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจซื้อ M1 ไปเลยแล้วก็ใช้แบบยาวๆวิดีโอนี้ผมก็จะมาเล่าเป็นตัวของประสบการณ์แล้วกันว่าผมใช้ตัวของ MacBook แล้วเป็นยังไงบ้างครับเมื่อเทียบกับตัวของ Windows นะครับ อันนี้เป็นแบบประสบการณ์จริงนะคือผมไม่ได้แบบว่ามาอวยหรือว่ามาแบบอะไรเลย คือผมจะแบบมาเล่าให้คุณได้แบบรู้ละเอียดแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับว่ามันแบบแตกต่างกันยังไง แล้วถ้าคุณเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้คุณเหมาะกับฝั่ง Windows หรือว่าเหมาะกับฝั่ง Mac อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ใช่ปะอันดับแรกว่ากันด้วยเรื่องของดีไซน์นะครับดีไซน์ภายนอกไม่ยังไม่ลงลึกของตัวถึงซอฟต์แวร์ข้างในดีไซน์เนี่ยผมชอบตัวของ MacBook เพราะว่ามันเป็นแบบทำมาจากอลูมิเนียมหมดนะครับ แล้วก็เวลาจับหรือว่าเวลาจับถือไปไหนเนี่ยมันดูแบบดูฮารูฮารานะครับ ดูแบบว่ามีคลาสนะครับ ซึ่งมันเป็นแบรนด์ของเขา มันเป็นแบรนด์ identity ของเขานะครับ มันเป็นแบรนด์ที่ตัวของ Apple เนี่ยเขาตั้งใจทำขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ถามว่าฝั่งของ Windows มีไหมที่แบบวัสดุแบบนี้ที่แบบเป็นอลูมิเนียมหมดอะไรเงี้ย มีนะครับ แต่ของ Windows เนี่ยคุณก็จะจ่ายถูกกว่าของ Mac ด้วยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ branding เรื่องของการที่แบบความน่าเชื่อถือหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่า Mac นะครับ ซึ่งตัว MacBook เองก็มีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวของ Windows นะครับ แต่โดยเรื่องของตัว branding ของเขาเนี่ยของ Apple เนี่ยผมบอกเลยว่า branding ของเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยมันก็ดูแบบดูพรีเมียมไปซะหมดนะครับอันนี้ในสายตาของแบบบุคคลที่เรารู้ๆกันนะครับ ก็คือแบบเราท่านๆนี่แหละที่เราแบบสัมผัสได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมซื้อเพราะว่าผมชอบดีไซน์ของเขานะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อตัวของ M2 ไปเลย M2 ผมบอกไว้เลยว่า M2 เนี่ยแพงกว่า M1 ประมาณ10,000แล้วก็สเปคข้างในเนี่ยคือ SSD ของ M2 เนี่ยมันสู้ M1 ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวของ RAM ตัวของ CPU อะไรก็มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ จากที่ผมไปดูรีวิวมานะครับ แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องจ่ายเพิ่มอีก10,000เพื่อที่จะไปซื้อ M2 ดีไซน์ใหม่นะครับ แต่ว่าสเปคอะไรก็จะแบบเหมือนกับตัว Air เลยนะครับ ต่างกันนิดๆหน่อยๆ ซึ่งผมมองแล้วเนี่ยเงิน10,000ที่ผม add on เพิ่มขึ้นไปเนี่ยคือมันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาตรงๆคือช่วงนี้ก็คือตอนนั้นคือผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นด้วยนะครับ ผมก็มีเงินถึงแค่แบบประมาณ 20,000 กว่าครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น MacBook Air M1 มือ2นะครับ เอาไปซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่ง แล้วก็ของมือสองมันก็ยังใช้งานได้ แล้วก็มีประกันเหลือ ก็คุ้มค่าที่ผมจะจ่ายนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของดีไซน์ ผมบอกเลยว่าดีไซน์ของ Apple เนี่ยผมชอบตรงนี้ ผมก็เลยซื้อนะครับ อันดับถัดมาก็คือเรื่องของตัวไฟดูด อันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญนะ ไฟดูดเนี่ยผมใช้ ตัวของโน้ตบุ๊กที่เป็น Windows มา ทั้งที่เป็น body ที่เป็นแบบพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกคาร์บอนอะไรเงี้ยแบบดีๆหน่อย แล้วก็ตัวของ body ที่เป็นอลูมิเนียม อันเนี้ยคือผมโดนไฟดูดบ่อยมากๆ คือแบบแปลกมาก งงมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ คือแบบ มันดูดแบบสะดุ้งอ่ะหลายครั้งนะครับ แต่หลังจากที่ผมใช้ MacBook เนี่ยไออาการเนี้ยคือมันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ไอการที่แบบว่า ไฟเล่นใช้งานไปแล้วแบบไฟดูดจนเราสะดุ้งแบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเลยนะครับ คือแบบ ผมก็งงมากว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ตอนที่ผมใช้ Windows เนี่ยใช้เป็น notebook ที่แบบเป็น body อลูมิเนียมอะไรเงี้ย คือแบบผมเจอไฟดูดค่อนข้างบ่อย แต่ผมไม่รู้นะว่าโน๊ตบุ๊กที่เป็น Windows ที่เป็นแบบว่า ราคาสูงๆหน่อย เครื่องนึงแบบ 40,000 กว่า 30,000 กว่าเนี่ยจะมีแบบเคสแบบนี้ไหมนะครับ อันถัดมาก็คือเรื่องของตัว trackpad นะครับ trackpad ที่ติดมากับตัวของ Mac เนี่ย กับตัวของ Windows ผมบอกกันเลยว่า trackpad ที่อยู่บน Mac เนี่ยมันคือแบบมันดีมาก อันนี้คือพูดจริงๆ คือแบบดีกว่าของ Windows แบบเป็นร้อยเป็นพันเท่า ผมบอกเลย เพราะว่าตัวของ Windows เนี่ยคุณอย่าลืมว่ามันใช้กับหลายอุปกรณ์หลาย OS ต่อให้ตัวของ แบรนด์หนึ่งแล้วกันที่เขาจะมีตัวของ numpad มาให้อยู่บน trackpad ที่เป็นแบบตัวเลขให้คุณแบบพิมพ์ได้บนตัว trackpad อะไรเงี้ย คือผมเอาจริงๆผมก็มันเป็นกิมมิคเป็นลูกเล่นเขาอะนะครับ ซึ่งถามว่า trackpad มันดีเท่าตัวของ Mac ไหมผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ดีเท่าตัวของ Mac ผมรู้สึกว่า ตัว MacBook อะ trackpad ของเขาทำมาดีมากเลยนะ คือมันมีการกดแบบ2 step นะครับ กดแบบธรรมดา แล้วก็กดแบบตัวของ Force Touch ซึ่งอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบผมชอบมากๆ แล้วก็เป็นแบบ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่ผมได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันทำมาดีอะนะครับ ซึ่งตัวของ Windows เนี่ยมันจะมีได้แค่กดแบบธรรมดา ก็คือกดแบบแก๊กแก๊กเดียว คือกดได้แค่1 step นะครับ แต่ของ Mac เนี่ยมันกดได้2 step แต่ถามว่าจริงๆมันกดได้2 step ไหมมันไม่ใช่อย่างนั้น คือ Mechanical ของมันเนี่ยคือมันมีมอเตอร์สั่นอยู่ข้างในนะครับ เวลาเรากดไปเนี่ยมันก็จะมีมอเตอร์สั่น คล้ายๆปุ่ม Home ของพวก iPhone 7 iPhone 8 ประมาณนั้นนะครับ ที่แบบกดไปปุ๊บมันจะมีมอเตอร์สั่นอะไรเงี้ย พวก iPhone SE อะไรเงี้ยนะครับ มันจะคล้ายๆอย่างนั้น feeling การกดอะไรเนี่ยมันจะคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า trackpad ของ Mac ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมสัมผัสได้นะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักน้ำหนักอันนี้ก็คือแบบมันแล้วแต่รุ่นนะครับว่า ตัว Mac มันหนักเท่าไหร่ แล้วรุ่น Windows ที่เราใช้เนี่ยมันหนักเท่าไหร่นี่คือมันก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ผมไม่สามารถมาแบบ explain หรือว่าอธิบายได้ว่ามันดีกว่าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ให้เป็นกลางๆไว้แล้วกัน ตัว Mac มันก็หนักประมาณ 1.2 1.3 กิโลประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของภายนอกเนี่ย ถ้าเทียบกันจริงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ผมรู้สึกว่าตัว M1 เนี่ยแบตมันอึดมากๆ ผมใช้งานได้ประมาณ ถ้าเกิดผมไม่ชาร์จเนี่ย น่าจะอยู่ได้ประมาณ 2 วันนะครับ จากการใช้งาน Daily Life ของผม ก็คือผมทำอะไรบ้าง ผมก็แค่เซตตัวของโฆษณา Facebook Ad อะไรเงี้ยนะครับ แล้วพวก ทำเว็บไซต์บ้างนะครับทำเว็บไซต์พวกอย่างเช่น wix.com อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็มีทำให้กับบริษัทผมบ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ใช้งานหลักก็แค่ประมาณนี้นะครับ คือจากการที่ผมใช้งานมาเนี่ย แบตผมชาร์จไปตอนเช้า 100% ผมกลับมาถึงบ้านแบตเหลืออยู่ประมาณ 60% เผลอๆบางวันก็เหลืออยู่ 70 คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าแบตมันอึดมากนะครับ เพราะว่าผมใช้งานที่ออฟฟิศเนี่ยก็ประมาณ ตีสัก5ชั่วโมงแล้วกัน ผมใช้งานอยู่ที่ออฟฟิศประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นคอมของพวก Windows เนี่ยคือตายไปแล้วนะครับ คือผมต้อง มีอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเสียบอะไรเงี้ยคือแบบถ้าเป็น Windows เนี่ยคือมันเดี้ยงไปแล้วครับ คือแบตมันหมดไปแล้ว แต่ถ้าเป็น Mac เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องพกที่ชาร์จแบตเลย ถ้าเป็นตัว Air M1 นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ Intel เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชิป M1 เนี่ยคือคุณแทบจะไม่ต้องพกที่ชาร์จแบตเลย คุณถือไปแค่ตัวเครื่องเนี่ยคุณก็สามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็ performance อะไรมันไม่ได้ drop ด้วย เมื่อเทียบกับตัวของ Windows นะครับ ถ้าเป็น notebook Windows เนี่ยคือตัวของ notebook เขาจะดีไซน์มาให้การที่เราใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะ drop performance ลงมา ก็คือลดความเร็วความแรงของชิปเซตของ CPU ลงมา มันจะไม่ไปกระชากตัวของแบตเตอรี่มากนะครับ แล้วก็ทำให้การใช้งานมันได้ยาวนานขึ้น แต่ตัวของ Mac เนี่ย performance มันไม่ drop นะครับ คือคุณใช้งานเร็วยังไงก็คือเร็วอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตัวของ Windows เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้งานแบบเต็ม performance เต็มประสิทธิภาพ คุณต้องเสียบปลั๊ก เข้าใจปะคือคุณต้องเสียบปลั๊กแล้วก็คุณต้องพกอะแดปเตอร์พกที่ชาร์จแบตซึ่งเป็นอะไรที่แบบยุ่งยากวุ่นวายมากๆนะครับ ที่พูดมาก็ไม่ใช่ว่าแบบตัวของ Mac มีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียไม่ใช่ อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ผมบอกเลยว่า ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อของ Mac เนี่ยผม เกลียดมากๆ เพราะว่ามันมีแค่ 2 พอร์ตนะครับ ถ้าเป็นของ Windows เนี่ยมันดีตรงที่ว่าคุณ มีพอร์ตให้คุณเชื่อมต่อได้เยอะมากๆ พวก HDMI พอร์ต USB A พอร์ต USB-C อ่ะเผลอๆบางเครื่องมีพอร์ต LAN ให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Mac คุณจะมีแค่แบบ USB-C โง่ๆ 2 พอร์ตนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่แบบ USB-C โง่ๆหรอกก็เป็นพอร์ต Thunderbolt แหละ เอาจริงๆ ทุกวันนี้มันอุปกรณ์ที่รองรับตัวของ Thunderbolt เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ราคามันแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อมาใช้กับตัวของพอร์ต Thunderbolt เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ specialist เฉพาะทางจริงๆ ที่ซื้อมาใช้นะครับ ซึ่ง user อย่างผมอ่ะผมไม่มีทางซื้อแบบอะไรที่เป็นอย่างนั้นมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาไปออฟฟิศแล้วคุณจะต่อจอข้างนอก หรือว่าคุณจะต่อขึ้นโปรเจคเตอร์เนี่ย หนึ่งแล้วคุณต้องมีตัวแปลงสองถ้าเกิดว่าคุณจะปริ้นงานหรือปริ้นเอกสาร คุณก็จะต้องมีตัวแปลงเหมือนกัน อย่างเช่น เครื่องปริ้นเป็น USB A คุณก็ต้องแปลงจากตัวของพอร์ต USB C เนี่ยให้เป็น USB A ก่อนถึงจะไปเสียบกับปรินเตอร์ได้ อย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันเป็นปัญหาที่แบบ ผมเจอแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดอะนะครับ นอกจากว่าปรินเตอร์นั้นหรือว่าเครื่องปริ้นนั้นคุณจะมีระบบแบบ Air Print ก็คือสามารถสั่งปริ้นเอกสารผ่าน Wi-Fi ได้อะไรแบบนี้นี่ก็คือแบบสะดวกสบายดีนะ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวของฮาร์ดแวร์ภายนอกมาถึงเรื่องของซอฟต์แวร์ข้างในบ้าง ซอฟต์แวร์ข้างในเนี่ยผมบอกกันเลยว่าตัวของ Mac OS กับตัวของ Windows เนี่ยถ้าพูดกันถึงเรื่องของความเสถียร ผมให้ Mac เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า มันนานาจิตตัง 1 Apple เขาคุมเรื่องของฮาร์ดแวร์เอง 2 ก็คือเขาคุมเรื่องของซอฟต์แวร์เองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะเขียนโค้ดตัวของ OS ให้มันเข้ากับตัวของฮาร์ดแวร์ที่เขามีเนี่ยมันย่อมที่จะทำได้ง่ายกว่าตัวฝั่งของ Windows อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ตัวของซอฟต์แวร์ Apple ก็เป็นคนดีไซน์ ตัวของฮาร์ดแวร์ Apple ก็เป็นคนดีไซน์ ยิ่งตอนนี้เป็นแบบชิป M1 ใช่ไหม Apple Silicon นั่นก็หมายความว่า Apple ก็เป็นคนดีไซน์ตัวของชิปเซตด้วย เขาก็ดีไซน์ตัวของฮาร์ดแวร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Mac มันจะมี Error ต่างๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวของฝั่ง Windows เยอะมากๆ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าตัวของ Windows เนี่ย OS หรือว่าระบบปฏิบัติการของเขาก็คือเขาออกแบบมาให้ใช้งานได้กับหลายๆ อุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นอ่ะแบรนด์นู้นก็ใช้ได้ แบรนด์นี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความที่มันจะแบบ stable ของตัว OS เนี่ยมันก็จะต่ำแต่ถามว่าความ security ต่างๆ เหมือนกันไหม ผมบอกเลยว่าความปลอดภัยต่างๆ เหมือนกัน ความปลอดภัยต่างๆ การที่เราจะถูกมาแวร์โจมตี หรือว่าการที่จะถูกไวรัสโดนอะไรเงี้ย คือผมบอกกันเลยว่ามันเหมือนกันนะครับ มันจะต่างกันตรงไหนรู้ไหม ต่างกันตรงที่ว่า user อย่างเราๆทุกคนนี่แหละ ที่จะแบบไปทำอะไรแปลกๆกับมัน อย่างเช่น อาจจะเข้าเว็บที่แปลกๆ หรือว่าอาจจะดาวน์โหลดไฟล์แปลกๆลงมาอย่างเงี้ย อันนี้คือ มัน มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัว OS ของทั้ง 2 อันเนี่ยทั้ง Mac OS แล้วก็ตัวของทั้ง Windows OS เนี่ยความ Security ก็คือมันพอๆกันนะครับ มันไม่ได้ต่างกันมาก แต่ที่ Windows เขาบอกว่าความ Security น้อยกว่า เพราะว่าตัวของ Windows เนี่ยมันมีผู้ใช้เยอะ พอมันมีผู้ใช้เยอะปุ๊บ นั่นก็หมายความว่าแฮกเกอร์ต่างๆ เขาก็จะเลือกโจมตีฝั่งที่มีผู้ใช้เยอะๆ เพราะว่าหนึ่งละเขาสมมติอ่ะ Mac มีผู้ใช้แค่ 1 ล้านคน Windows มีผู้ใช้ 10 ล้านคน การที่คุณจะ ทุ่มพลังงานของคุณมาโจมตีคน 1 ล้านคน เพื่อให้ได้ข้อมูลมานิดๆหน่อยๆเนี่ยทำเพื่ออะไรนะครับ คุณก็ทุ่มพลังงานเท่ากัน แต่เข้าถึงคนถึง 10 ล้านคน อย่างเงี้ยมันก็จะคุ้มค่ามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Security ตัวของ Mac OS แล้วก็ตัวของ Windows เนี่ยผมบอกเลยว่ามัน เท่าๆกัน ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ว่าตัวของ Error ต่างๆ ตัวของ Windows จะมี Error เยอะกว่า บางทีแม่งขึ้นจอฟ้า ขึ้นจอดำ บางทีแม่งเครื่อง restart อย่างเงี้ยอันนี้คือ ตัวของ Mac OS ปัญหาเนี้ยจะน้อยนะครับ ถามว่ามันมี มีปัญหานี้ไหมผมบอกเลยว่ามีแต่ว่าเคสเนี่ยที่เจอเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับฝั่งของ Windows นะครับ Windows เนี่ยบางทีแบบใช้งานอยู่แม่ขึ้นจอฟ้าแล้วเครื่อง restart อย่างเงี้ยคือแบบปัญหาเนี้ยมันมีเยอะนะครับมันมีเจอเคสแบบนี้เยอะกว่าฝั่งของ Mac ทีนี้มาถึงเรื่องของตัวโปรแกรมบ้างแน่นอนครับโปรแกรมต่างๆมันจะรองรับบน Windows ซะส่วนใหญ่ซะมากกว่า ก่อนที่คุณจะเลือกซื้อเนี่ยว่าคุณจะไป Windows หรือไป Mac เนี่ยผมต้องถามคุณก่อนว่า ตัวของโปรแกรมที่คุณใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหลักๆที่คุณใช้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ Final Cut Pro แน่นอน Windows ไม่มีครับคุณต้องมาใช้ Mac ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้โปรแกรมพวก AutoCAD หรือว่าโปรแกรมพวกออกแบบแน่นอนครับตัวของ Mac ไม่มีครับคุณต้องมาใช้ Windows อย่างเงี้ยคือมันก็จะง่ายในการเลือกใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้โปรแกรมไหนเป็นหลักนะครับแล้วโปรแกรมนั้นที่เราใช้เนี่ยมันมีอยู่บน Mac หรือว่ามีอยู่บน Windows นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวของโปรแกรมผมก็จะให้ตัวของ Windows ชนะละกันเพราะว่า Windows เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันมีโปรแกรมเยอะกว่าตัวของ Mac OS เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับมีเยอะจริงนะครับแต่ว่าความ stable ความเสถียรเนี่ยอันนี้คือเราไม่คุยกันนะครับอันนี้ก็คือแบบรู้ๆกันอยู่นะครับว่า Windows ตัวของซอฟต์แวร์ตัวของความ stable ความเสถียรเนี่ยก็อาจจะสู้ตัวของ Mac ไม่ได้นะครับในตัวของซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะอย่างเช่น Adobe Premiere อย่างเงี้ย ถ้ารันบน Windows ก็อาจจะไม่ได้ stable เท่ากับรันบน Mac ต่อมาก็คือเรื่องของสาย crack นะครับหรือว่าสายที่แบบชอบลงซอฟต์แวร์ฟรีนะครับถามว่าตัวของ Mac OS ลงซอฟต์แวร์ฟรีได้ไหมผมบอกเลยว่าสามารถลงได้เหมือนกันนะครับตัวของ Windows ก็สามารถลงซอฟต์แวร์ฟรีที่แบบ เราต้องไป crack มาหรือว่าเป็นแบบซอฟต์แวร์ที่เขาแบบมี crack ให้อะไรเงี้ยนี่คือก็ลงได้เหมือนกันถามว่า Mac ลงได้ไหมก็ลงได้เหมือนกันแต่ ตัวของ Mac เนี่ยเวลาที่เราจะลงพวกซอฟต์แวร์ crack เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่าของ Windows ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหนึ่งด้วยระบบ Security ของเขาหรือว่าความปลอดภัยของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อำนวยให้กับ คนที่แบบจะไปลงซอฟต์แวร์เถื่อนๆหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราลงซอฟต์แวร์เถื่อน ไม่ว่าจะเป็นของ Windows หรือว่าของ Mac เองก็ตามเรานะครับก็มีโอกาสที่ตัวของ malware หรือว่าตัวของไวรัส ransomware ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาโจมตีเครื่องเราได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่ว่า Windows นะครับที่จะโดนตัวของ Mac OS ก็สามารถโดนได้เหมือนกันถ้าเราลงซอฟต์แวร์เถื่อน หรือว่าเข้าเว็บไซต์อะไรที่มันแบบแปลกๆนะครับ based on พื้นฐานเนี่ยมันก็มันเหมือนกันมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราที่เราใช้คอมยังไงนะครับถ้าเราใช้คอมแบบใช้ของแท้ตลอดใช้ของถูกลิขสิทธิ์ตลอดไม่ได้ลงตัว crack มานี่ก็คือโอกาสที่เราจะแบบโดนมัลแวร์หรือว่าโดนไวรัสเนี่ยมันก็จะ น้อยลงมากๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้สำคัญนะครับเรื่องของตัวอัป patch ต่างๆหรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์อย่าลืมว่าตัวของ ผู้พัฒนาโปรแกรมหรือว่าผู้พัฒนา OS อย่าง Apple เอง อย่าง Microsoft เอง เขาก็พยายามแก้บั๊กของเขาตลอดเวลา แก้ปัญหาตัว OS ของเขาตลอดเวลา แล้วก็มี patch ใหม่ออกมาตลอดเวลานะครับ ความปลอดภัยเอ่ย Security การแบบปกป้องข้อมูลต่างๆของเราเนี่ย เขาก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับตลอดเวลา เขาก็จะปล่อย patch ใหม่มาให้เราอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ แต่บางทีเราก็แบบเผลอเลอไม่ได้อัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีช่องโหว่ที่อาจจะทำให้เราถูกมัลแวร์โจมตีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปอัปเดตซอฟต์แวร์กันด้วยนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอนะครับ ก็จะลดปัญหาการโดนมัลแวร์โจมตีได้นะครับ วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกัน ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรคุณก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้กันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ